สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญสุดโหดเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของรอนหัวหน้าแสดงโชว์ตัวประหลาดที่รักและดูแลสมาชิกในครอบครัวของเขาเป็นอย่างดีโดยที่ทุกคนในครอบครัวนั้นจะต้องทำตามกฎของรอนอย่างเคร่งครัดห้ามมีการลักขโมยหรือรังแกคนในครอบครัวถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะถูกลงโทษอย่างสาสมในตอนที่คิมมี่นักแสดงที่อายุน้อยที่สุดในคณะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาทำให้คณะรักษาความปลอดภัยพากันรุมหัวเราะเยาะใส่เธอก่อนที่รอนจะมาตะเพิดเธอออกไปทีมรักษาความปลอดภัยแบบชั่วคราวที่ทางคณะละครสัตว์จ้างมานั้นแท้จริงแล้วคือกลุ่มอาชญากรที่หนีมาซ่อนตัวและมีแผนการที่จะปล้นเงินจากรอนพวกมันได้ตั้งกฎกันเองว่าใครก็ตามที่มาหยามหมู่โจรคนคนนั้นจะต้องถึงฆาตโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูซี่สาวสวยประจำแก๊งทุกคนภายในแก๊งต่างมารักเธอและหลงใหลในลูซี่อย่างหัวปักหัวปำหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยที่รับทีมอาชญากรพวกนี้เข้ามาเพื่อแลกกับเงินเขาพยายามพูดจาลามปามลูซี่ก่อนที่จะถูกแก๊งอาชญากรอัดจนน่วมในเวลาต่อมาลีหัวหน้าแก๊งอาชญากรได้แอบดอดเข้าไปหามาร์กาเร็ตแม่เสือสาวคนหนึ่งในคณะละครสัตว์เพื่อหวังที่จะมีอะไรกันกับเธอตอนนี้พวกนักแสดงพากันฝึกซ้อมอย่างขมักเขม้นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแสดงที่กำลังจะจัดขึ้นลูซี่ได้ยินมาว่ารอนเจ้าของคณะละครสัตว์นั้นเป็นมหาเศรษฐีเก่าและมีสมบัติเป็นจำนวนมากเขามีที่ดินและมีปราสาทเป็นของตัวเองเธอก็เลยไปเสนอกับพวกแก๊งอาชญากรว่าเธอจะทำให้รอนตกหลุมรักเธอแล้วแต่งงานกับเขาเพื่อฮุบสมบัติทั้งหมดในตอนแรกทุกคนในแก๊งก็ไม่เห็นด้วยและบอกว่าถ้ารอนรวยขนาดนั้นเขาคงจะนอนกับผู้หญิงคนไหนก็ได้ภายในเมืองนี้แต่ลูซี่ก็บอกเพื่อนๆว่าเธอมั่นใจว่ารอนจะต้องตกหลุมรักเธออย่างแน่นอนขนาดอาชญากรทั้งแก๊งยังตกหลุมรักเธอเลยวันต่อมาลูซี่ได้ไปเปิดขาอ่อนโชว์รอนเขาก็มาถามกับเธอว่าเธอเป็นใครกันแน่และสนใจที่จะร่วมงานกับคณะละครสัตว์ไหมลูซี่ก็เลยบอกรอนว่าเธอทำงานที่นี่อยู่แล้วแต่อยู่ในส่วนรักษาความปลอดภัยเธอได้บอกกับรอนว่าเธอเบื่องานนี้เต็มแก่และอยากเป็นส่วนหนึ่งของคณะละครสัตว์รอนจึงได้ถอดหมวกของลูซี่ออกเพื่อขอดูหน้าชัดๆก่อนที่เขาจะชมเธอว่าสวยราวกับนางฟ้าตกสวรรค์พวกผู้ชายภายในแก๊งได้บ่นพึมพำกันว่าแผนการของลูซี่นั้นไม่น่าจะ work เพราะรอนมีภรรยาอยู่แล้วสมาชิกคนหนึ่งภายในแก๊งก็เลยบอกว่างั้นก็หานกต่อผู้ชายอีกตัวไปล่อเมียของรอนซะเลยถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราจะได้ทั้งสองทางหลังจากที่ประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วลีได้แอบย่องเข้าไปมีอะไรกันกับมาร์กาเร็ตทั้งๆที่ทุกคนในแก๊งเตือนเราว่าห้ามไปยุ่งยากกับตัวประหลาดวันต่อมาขณะนั่งกินข้าวด้วยกันเคอร์ติสที่เป็นคนแคระได้เห็นรอนกำลังนับเงินก้อนใหญ่เขาจึงได้บอกกับรอนว่าเขาขอค่าตัวเพิ่มแต่รอนก็บอกเคอร์ติสว่าไม่ได้ซึ่งถ้าแกไม่พอใจค่าจ้างของฉันก็เชิญไสหัวออกไป อยู่ๆลูซี่ก็หัวเราะขึ้นมาแล้วพูดแซวเคอร์ติสว่านั่นเธอพูดเล่นใช่ไหมทำให้เคอร์ติสหัวเราะกลบเกลื่อนจะได้ไม่ถูกรอนไล่ออกจากคณะละครสัตว์ในตอนนี้ลูซี่ทำตามแผนของเธอได้สำเร็จนอกจากจะทำให้รอนสนใจในตัวเธอแล้วเธอยังได้รับความนิยมในหมู่นักแสดงอีกด้วยมีเพียงเชอรี่เมียของรอนเพียงคนเดียวที่รู้สึกว่าลูซี่นั้นไม่ปกติคล้ายกับว่าจู่ๆเธอก็เข้ามาและทุกอย่างก็ดีไปหมดเธอไม่พอใจที่ลูซี่เข้ามายุ่มย่ามในตัวของรอนลูซี่ที่เห็นแบบนั้นก็เลยพูดกับรอนว่าเสียดายที่คุณแต่งงานแล้วถ้าไม่อย่างนั้นคุณต้องระวังฉันให้ดีเชอรี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยลุกขึ้นแล้วเดินหนีไปรอนจึงได้บ่นกับลูซี่ว่าเธอเป็นคนที่เข้มงวดมากๆและไม่ยอมปล่อยให้ผมสนุกเมื่อมาถึงที่เต็นท์ของแก๊งอาชญากรลีแสดงอาการไม่พอใจที่ลูซี่บอกว่าเธอจะจับรอนมาเป็นผัวให้ได้ถ้าฉันหลอกเขาแต่งงานได้สำเร็จทรัพย์สินทุกอย่างของเขาก็จะเป็นของฉันลีก็เลยบอกว่าเอาไว้ชาติหน้าตอนบ่ายๆเถอะเห็นไหมนั่นว่ามันมีเมียอยู่ทนโท่และถึงแม้ว่าลูซี่จะได้แต่งงานจริงๆแล้วต้องรออีกนานเท่าไหร่กว่ารอนจะตายลูซี่ก็เลยบอกว่าทุกคนต้องตายและอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอเธอได้วางแผนจัดฉากการตายของรอนเอาไว้แล้วลีก็เลยทักว่าทำไมลูซี่พูดง่ายจังก็เห็นอยู่ว่าเชอรี่จ้องเธอตาเป็นมันขนาดนั้นลูซี่ก็เลยบอกว่าเชื่อใจฉันก่อนที่เธอจะเข้าไปจูบกับลีแล้วเดินจากไปรอนได้แอบมามองดูลูซี่ที่ซุ้มขายตั๋วเขาพูดจาชมลูซี่ว่าเธอสวยมากๆลูซี่ก็เลยเรียกรอนไปที่หลังซุ้มลูซี่พยายามยั่วยวนรอนแล้วจัดการเป่าปี่ให้กับเขาซึ่งในขณะนั้นเองเชอรี่ก็เดินผ่านมาพอดีเชอรี่ได้ทักถามรอนว่าทำอะไรอยู่ทั้งที่การแสดงก็จะถึงคิวเปิดแล้วรอนก็เลยบอกเมียว่าผมมาดูความพร้อมของซุ้มขายตั๋วเชอรี่ก็เลยถามรอนว่าตอนนี้เนี่ยนะรอนก็เลยตอบเชอรี่กลับไปว่าเอาไว้ผมจะจัดการเองเชอรี่ได้บอกราตรีสวัสดิ์รอนก่อนที่เธอจะเดินจากไปเชอรี่ทำท่ายึกยักไม่ยอมไปสักทีเพื่อสังเกตดูอาการสามีของเธอก่อนที่รอนจะไล่ตะเพิดเชอรี่ออกไปพร้อมๆกับตอนที่เขาเสร็จภารกิจพอดีลูซี่ได้บอกกับรอนว่าเมื่อกี้นี้ตื่นเต้นดีนะแต่ในขณะที่รอนกำลังจะสู้ต่อลูซี่ก็มาชิ่งหนีจากรอนไปและปล่อยให้เขาอารมณ์ค้างอยู่อย่างนั้นหลายวันผ่านไปในที่สุดรอนก็หลงลูซี่อย่างหัวปักหัวปั๊มลูซี่ได้กลับมาบอกชาวแก๊งว่าแผนการของเธอคืบหน้าไปไกลมากแล้วแต่ในระหว่างนั้นเคอร์ติสที่เป็นคนแคระก็แอบได้ยินพวกอาชญากรพูดคุยกันในเวลาต่อมาเชอรี่ได้มาต่อว่ารอนที่รอนไปนอนกับลูซี่บนเตียงของเรารู้ไหมว่าเมื่อคืนจะต้องไปนอนที่ไหนที่เต็นท์ของพวกนักแสดงนู่นนี่คุณทำบ้าอะไรลงไปลูซี่ไม่ใช่หญิงสาวแบบที่คุณคิดและเธอไม่เหมาะสมกับคุณทุกประการทั้งปวงเชอรี่ได้พูดตัดพ้อกับรอนว่าพวกเราต้องล้มลุกคลุกคลานกันมาเท่าไหร่กว่าที่จะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้แล้วคุณกำลังทำทุกอย่างพังเพราะอีตัวคนเดียวรอนก็เลยบอกเชอรี่ว่าเขารู้ดีแต่ทั้งชีวิตของเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเขารักลูซี่อย่างหมดหัวใจและอยากจะลงหลักปักฐานกับลูซี่แต่เชอรี่ก็บอกรอนว่าเธอไม่เห็นด้วยเธอบอกกับรอนว่าเธอขอให้การแสดงนี้จบลงก่อนเมื่อถึงเวลานั้นรอนก็มาตัดสินใจว่าจะคบหากับลูซี่ต่อไปไหมซึ่งถ้าหากว่ารอนเลือกลูซี่เชอรี่ก็พร้อมที่จะเข้าใจ แต่ไม่นานหลังจากนั้นรอนได้มาสารภาพรักกับลูซี่และตัดสินใจขอเธอแต่งงานลูซี่ก็เลยหัวเราะใส่รอนและบอกว่าคุณพูดบ้าอะไรเนี่ยนี่มันไม่เร็วเกินไปหน่อยเหรอสำหรับพวกเราลูซี่ที่บอกกับรอนว่าเอาแบบนี้ดีไหมให้ทัวร์นี้จบลงก่อนแล้วคุณค่อยตัดสินใจแต่รอนก็บอกว่าเขาไม่เอาเขาสาบานต่อหน้าหลุมศพของแม่ว่าเขารักลูซี่จริงๆและจะไม่มีวันเลิกรักลูซี่เป็นอันขาดรอนได้บอกกับลูซี่ว่าถ้าคุณตกลงผมยินดีที่จะสวมแหวนหมั้นให้คุณทันทีลูซี่ก็เลยถามกลับไปว่าจะแต่งงานได้ยังไงก็ในเมื่อคุณมีภรรยาอยู่แล้วรอนก็เลยบอกว่าผมกับเชอรี่นั้นพวกเราสองคนเป็นพี่น้องกันแต่จำเป็นต้องแกล้งเป็นคู่สามีภรรยาเพราะเชอรี่ไม่ไว้ใจใครและผู้หญิงคนไหนหลังจากนั้นลูซี่ก็มาบอกข่าวดีกับพวกชาวแก๊งว่าแท้จริงแล้วรอนกับเชอรี่ไม่ได้เป็นคู่รักสามีภรรยาแต่พวกเขาทั้งคู่เป็นพี่น้องกันและทุกอย่างเป็นไปตามแผนเคอร์ติสที่เป็นคนแคระได้แอบมาฟังพวกอาชญากรพูดคุยกันอยู่ทุกวันก่อนที่เขาจะเอาเรื่องนี้มาฟ้องกับเชอรี่เชอรี่ก็เลยบอกให้เคอร์ติสไปบอกสมาชิกในครอบครัวของเราเกี่ยวกับแผนการของพวกอาชญากรหลังจากนั้นเชอรี่ก็เอาเรื่องนี้ไปบอกรอนแต่ทว่ารอนก็ไม่ปักใจเชื่อรอนได้เข้าไปขอความคิดเห็นจากคนในครอบครัวว่าพวกเขาคิดว่าลูซี่เป็นยังไงบ้างทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลูซี่ตอแหลรอนจึงได้มาคุยกับลูซี่เป็นการส่วนตัวเพื่อซักถามความจริงกับเธอว่าเธอมีแผนการจะปล้นเขาจริงๆใช่ไหมลูซี่ก็เลยบอกว่าทุกคนเกลียดเธอและพยายามป้ายสีเธอให้เธอกับรอนเลิกกันลูซี่ได้บอกกับรอนว่าเชอรี่คงทนไม่ได้ที่จะได้เห็นพี่ชายไปมีความสุขเพียงคนเดียวแล้วทิ้งเธอเอาไว้กับคณะละครสัตว์ลูซี่ได้บอกกับรอนว่าถ้าคุณไม่เชื่อใจฉันก็ยกเลิกการแต่งงานไปซะรอนจึงได้บอกลูซี่ว่าไม่มีทางถึงแม้ว่าทุกคนในคณะจะไม่รักคุณแต่ผมจะทำให้พวกเขายอมรับในตัวคุณให้ได้เราจะทำให้พวกเขาเห็นว่าเรามีความสุขขนาดไหนทั้งรอนและลูซี่ที่ประกาศว่าวันนี้พวกเราจะมีงานเลี้ยงก่อนหน้างานแต่งงานรอนยืนยันกับคนในคณะว่าเขาต้องการจะแต่งงานกับลูซี่ไม่ว่ายังไงก็ตามทำให้คนภายในคณะต่างพากันเสียใจที่รอนหลงผู้หญิงคนนี้เร็วมากแล้วมองข้ามความสำคัญของทุกคนในครอบครัวแต่ต่อหน้ารอนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจึงทำให้ทุกคนต้องแกล้งทำเป็นยินดีทั้งๆที่พวกเขารู้สึกไม่เห็นด้วยที่งานปาร์ตี้เคอร์ติสได้บอกกับลูซี่ว่าเธอจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวแต่จำเป็นต้องผ่านพิธีการรับน้องซะก่อนโดยที่ตามปกติแล้วพวกเราจะดื่มน้ำสาบานกันโดยครั้งนี้เคอร์ติสได้บอกทุกคนว่าพวกเราจะดื่มเหล้าจากแก้วเดียวกันแล้วให้ลูซี่ดื่มเป็นคนสุดท้ายเพื่อให้เธอกลายเป็นพี่น้องของพวกเราอย่างเต็มตัวพวกตัวประหลาดได้พากันเทเหล้าแล้วไล่เลียงกันดื่มไปทีละคนทีละคนโดยมีลูซี่มองดูด้วยความรังเกียจจนกระทั่งแก้ววนมาถึงตาของเธอแล้วลูซี่ที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปจึงได้ระเบิดอารมณ์ขึ้นมาว่ากูไม่มีทางยอมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบ้าๆนี้แน่ลองดูสภาพของตัวเองซะบ้างพวกแกมันน่ารังเกียจทุกคนภายในเมืองแห่งนี้มองพวกแกเป็นแค่ตัวตลกและเป็นสัตว์แปลกให้พวกเขาได้ชื่นชมถามหน่อยว่าใครกันอยากจะเป็นสมาชิกของครอบครัวนี้รอนที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยถามลูซี่ว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าลูซี่จึงหันหน้าไปด่ารอนว่าแกนี่แหละน่าขยะแขยงกว่าใครเพื่อนพวกแกก็คือตัวตลกคือสัตว์เลี้ยงที่ถูกคนเก็บเอาไว้ในกล่องที่มีชื่อเรียกว่าคณะละครสัตว์หลังจากที่ลูซี่พูดจบแล้วเธอก็เดินจากไปที่ภายในเต็นท์ของแก๊งอาชญากรทุกคนได้มารุมด่าลูซี่ว่าเธอไม่มีความอดทนและสั่งให้ลูซี่กลับไปขอโทษคณะละครสัตว์ซะถ้าหากว่าลูซี่ไม่ยอมทำเธอจะต้องเสียใจ มากกว่าการดื่มน้ำลายของพวกตัวประหลาด ลูซี่ได้ย้อนกลับมาขอโทษรอน โดยบอกกับรอนว่าเธอกดดันมากๆ เพราะเธอไม่เคยมีครอบครัวมาก่อน รอนก็เลยบอกลูซี่ว่า รู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่คุณพูดออกไป ผมให้อภัยคุณไม่ได้ ลูซี่ก็เลยบอกว่าเธอรู้ดี แต่ที่เธอย้อนกลับมาที่นี่ เธอมาเพื่อบอกลารอน ลูซี่ได้ขอให้รอนโชคดี และเขาจะไม่มีทางได้เจอเธออีก ฉันรู้สึกละอายแก่ใจจนไม่มีคำไหนจะมาพูด รอนได้บอกกับลูซี่ว่า รู้ไหมในใจของผมคิดอะไรอยู่ ผมอยากจะฉีกคุณเป็นชิ้นๆให้ตายอยู่ตรงนี้ แต่อีกใจหนึ่งก็บอกผมว่า ผมอยากจะลืมมันและทำเหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น ลูซี่ที่เข้ามากอดรอนก่อนที่ทั้งสองจะมีอะไรกัน ทางด้านของลีหัวหน้าแก๊งอาชญากร คิดว่าแผนการของลูซี่นั้นไม่น่าจะ work แล้ว เขาจึงบอกให้ลูกทีมเตรียมการสำหรับแผนสอง ซึ่งนั่นก็คือแผนการที่พวกเขาถนัด คือการทั้งปล้นและฆ่าและชิงทุกอย่างมาครอบครอง สมาชิกคนหนึ่งภายในแก๊งได้พูดเตือนว่า พวกเราฆ่าคนมาเยอะแล้ว และเขาเห็นด้วยกับแผนการของลูซี่มากกว่า ลีก็เลยบอกว่าช่างหัวมัน และชักชวนทุกคนออกไปหาเบียร์กิน เมื่อตกกลางคืนแล้วลูซี่ก็ยังคงไม่กลับมา ผู้สมาชิกภายในแก๊งที่หิวโหย ก็เลยบุกเข้าไปขโมยอาหารที่เต็นท์ของพวกนักแสดง พวกนั้นได้พบกับคิมมี่สมาชิกที่เด็กที่สุดในคณะ ที่แอบย่องเข้ามาขโมยอาหารเหมือนกัน พวกอาชญากรก็เลยบอกว่าเราจะไม่บอกเรื่องของเธอ และก็ขอร้องให้เธออย่าบอกเรื่องของเราเหมือนกัน แต่ทันทีที่คิมมี่ออกไปจากเต็นท์แล้ว พวกอาชญากรก็ได้ดักทำร้ายเธอ พวกอาชญากรได้พูดขู่คิมมี่ว่า ถ้าแกปากโป้งเรื่องของเราแกตายแน่ แต่ทว่าคิมมี่กลับหัวเราะใส่พวกโจร ก่อนที่เธอจะจัดการกัดมือของมัน คิมมี่ได้ถูกอาชญากรคนหนึ่งใช้มีดจ้วงแทงไปที่สีข้างของเธอจนทำให้เธอกรีดร้อง พวกโจรที่เห็นแบบนั้นจึงได้ตัดสินใจฆ่าเธอ แล้วจัดการถลกหนังของคิมมี่ออก ก่อนที่จะนำร่างของเธอไปทิ้งเอาไว้ที่ชิงช้าสวรรค์ ในเช้าวันต่อมาพวกคณะละครสัตว์ได้มาพบศพของคิมมี่ที่ถูกฆ่าตายอย่างน่าอนาถ รอนจึงได้จัดการเรียกทุกคนมาประชุมกัน รอนได้บอกกับครอบครัวของเขาว่า มีสมาชิกครอบครัวของเราถูกฆ่าตาย ไม่ว่าพวกมันจะเป็นใคร เราจะไม่ปล่อยพวกมันเอาไว้แน่ รอนได้บอกทุกคนว่าพวกเราต้องรวมกลุ่มกัน แล้วรอโอกาสแก้แค้นคนที่ฆ่าคิมมี่ พวกมันจะต้องปรากฏตัวอีกแน่ สมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มอาชญากร รู้สึกผิดต่อบาปขึ้นมาหลังจากที่มันฆ่าคิมมี่ มันได้ไปนั่งสวดวิงวอนต่อพระเจ้า ก่อนที่จะถูกพวกคณะละครสัตว์เข้ามาจับตัว พวกคณะละครสัตว์ได้เค้นความจริงจากมัน ก่อนที่จะลงมือฆ่ามันทิ้งอย่างโหดเหี้ยม ลีได้บอกกับชาวแก๊งว่าเขาจะไปตามหาตัวลูซี่ แต่ทว่าเขากลับหนีไปนอนกับมาร์กาเร็ตแทน หัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยที่ถูกจับตัวได้ ได้ถูกฆ่าทิ้งไปรายต่อไป ทางด้านสมาชิกแก๊งอาชญากรอีกคน ที่เป็นคนช่วยกันฆ่าคิมมี่ มันได้ถูกมีดแทงและถูกทุบจนสมองไหล ส่วนอีกคนนึงก็ถูกชายร่างยักษ์ใช้ค้อนทุบหัวจนแหลก ลีที่กำลังมีอะไรกันกับแม่เสือสาว โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าฉายาของเธอก็คือ มนุษย์กินคนสาว มาร์กาเร็ตได้จัดการขย้ำคอของลีจนเลือดพุ่งกระฉูด ส่วนรอนที่อยู่กับลูซี่ ได้ถูกเธอพยายามลุกไล่แต่เขาก็ไม่มีอารมณ์ร่วม เขายังคงกังวลใจเกี่ยวกับการตายของคิมมี่ รอนได้บอกให้ลูซี่หยุดก่อนแล้วออกไปฟังความจริง จากปากของครอบครัวของเขา พวกนั้นได้บอกกับรอนว่าคนพวกนี้เป็นอาชญากร และมันเตรียมการมาฆ่ารอนเพื่อฮุบสมบัติ เราจัดการกับพวกมันทุกคนแล้วเหลือแต่ลูซี่ หลังจากนั้นรอนก็ย้อนกลับมาหาลูซี่ แต่ทว่าเขาก็ไม่ยอมพูดจอมจาอะไร ลูซี่ที่ไหวตัวทันก็เลยร้องอุทานว่าซวยแล้วกู ก่อนที่เธอจะพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าพรรคพวกของเธอก็ถูกฆ่าตายหมดแล้ว เชอรี่น้องสาวของรอนได้เข้ามาถามเธอว่าลูซี่มีความสามารถพิเศษทางด้านอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเธออยากให้พวกเราไว้ชีวิต ลูซี่ก็เลยบอกว่าเธอเป็นแค่คนธรรมดา ไม่ใช่คนประหลาดหรือมีความสามารถพิเศษอะไร เชอรี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่า ฉันเองก็คิดเอาไว้แล้วเชียว แต่ทว่าพวกเราทุกคนมีแผนการเตรียมไว้สำหรับเธอแล้ว หลังจากนั้นรอนก็เดินหนีไป ก่อนที่ลูซี่จะถูกชายร่างยักษ์ตีจนสลบไป ลูซี่ได้สติกลับขึ้นมาบนเตียง และพยายามอ้อนวอนขอความเมตตา ให้พวกคณะละครสัตว์ปล่อยตัวเธอไปซะ เธอบอกกับรอนว่าเธอรักรอน แต่รอนก็ทำได้แค่ฟังเฉยๆ เพราะเรื่องนี้เชอรี่เป็นคนขอจัดการทุกอย่างเอง เชอรี่ได้บอกกับลูซี่ว่าเธอจะจัดงานแต่งงานให้กับรอนและลูซี่ หลังจากนั้นก็สั่งให้รอนเอาแหวนไปส่งให้ลูซี่ รอนที่จูบลาคนรักแบบลวกๆเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ชายร่างยักษ์จะบอกให้ลูซี่แลบลิ้นออกมาให้เขาดู จากนั้นชายร่างยักษ์ก็จัดการตัดลิ้นของลูซี่ แล้วเย็บปากของเธอติดกัน คนในคณะละครสัตว์ได้ตัดนิ้วมือนิ้วเท้าของเธอทิ้ง จากนั้นก็ถลกหนังของลูซี่ทั้งเป็น ในวันที่คณะละครสัตว์ได้เปิดทำการแสดง พวกเขาได้เอาตัวลูซี่ไปแสดงโชว์ในงาน โดยตั้งชื่อเธอว่า Worm Girl หรืออีสาวตัวหนอน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังสยองขวัญสุดโหดโคตรรุนแรง ที่ผู้กำกับภูมิใจนักภูมิใจหนา เมื่อมันถูกแบนถึง สี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก ด้วยความที่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกดัดแปลงมาจากพล็อตเรื่องของ Freakshow ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสอง จึงทำให้เรื่องราวของมันสนุกใช้ได้ แต่ทว่าพวกคนดูนั้นกลับจดจำแต่ความโหดของเรื่อง ที่ใส่เข้ามาแบบไม่บรรยะบรรยัง แถมในเวอร์ชัน uncut ของภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเรียกได้ว่าเหล่าบรรดานักแสดงสาวเปลืองตัวกันแบบสุดๆ ไม่ต่างไปจากหนังโหดเรท อาร์ ที่เด็กไม่สมควรดูด้วยประการทั้งปวง ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง